สวัสดีครับ วันนี้กับช่องเกมซ่าพาเพลิน แล้ววันนี้ก็จะมาทำ แกงส้ม ปลาทูดอกกระหล่ำครับ ส่วนผสมก็จะมีเครื่องแกง ปลาทู มะนาว เกลือ กะปิ แล้วก็ดอกกระหล่ำ เราก็ต้องต้มน้ำร้อนให้เดือดก่อนนะครับ พอน้ำร้อนเดือดแล้วให้ใส่เครื่องแกงไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่กะปินะครับ แล้วก็คนเครื่องแกงกับกะปิให้ละลายนะครับ แล้วก็ใส่ปลานะครับ แล้วก็ตั้งไว้นะครับ แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับให้ปลามันสุกก่อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวครับพอปลาสุกแล้วรออีกสักแป๊บนึงก่อน อันนี้น่าจะเริ่มสุกแล้วนะครับ ก็ใส่มะนาวไปเลย รอมันเดือดก่อนนะครับ พอเดือดแล้วก็ใส่เดี๋ยวก็ใส่ เกลือไปสัก2 หยิบมือ แล้วเดี๋ยวก็ตามด้วยดอกกระหล่ำ แล้วก็ใส่ผักไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่เกลือนะครับ สัก2 หยิบมือนะครับ แล้วก็ตั้งให้มันเดือดก่อนนะครับ ได้ที่แล้ว แล้วก็ปิดแก๊สนะครับ แล้วตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ แกงส้มปลาทูดอกกระหล่ำ และคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เกมซ่าพาเพลินนะครับ ขอบคุณครับ